เมื่อวานนี้สำหรับคนกรุงนะเอาจริงเราอยู่ด้วยกันด้วยนะวินาทีนั้นที่มี Cell Broadcast เข้ามาในมือถือ
ใช่ ตกใจ
เกิดอะไรขึ้นแผ่นดินไหวอีกแล้วหรือนะหรือมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าเป็นเรื่องของ
อา
PM สองจุดห้า ซึ่งวันนี้ก็ดูเหมือนยังไม่ดีขึ้นนะครับเมื่อวานนี้หลายคนออกข้างนอกนะไปต่างๆเนี่ยก็ใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับต่างจังหวัดก็เจอฝุ่นเช่นเดียวกันซึ่งทางกรมอุตุเนี่ยคาดว่าน่าจะรุนแรงไปอีก หนึ่งถึงสอง วันเลยครับ คลิปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของโพสต์คือบอกว่าเป็นเรื่องสยองตอนเที่ยงคืนเลยนะ
อืม
คือมันอาจจะมืดมองไม่เห็นแต่มันยังอยู่
ตอนเที่ยงคืน แต่ไม่ใช่ผี ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ใช่ผีนะ
น่ากลัวกว่านั้น
น่ากลัวกว่านั้นเพราะว่ามันเข้าไปได้ถึงในระดับร่างกายของเราเลยนะ
เออ ใช
นี่นะฮะ
่
ก็ระเบียงห้องนะในกรุงเทพนะครับแล้วก็แพนมาหาเครื่องวัดค่าฝุ่นปรากฏว่าสูงถึงเจ็ดสิบสองไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยนำมาโพสต์บอกว่าคือกรุงเทพเหมือนอากาศจะเย็นสบายแต่ว่า
ดูสิ เออ
น้องฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยยังอยู่
เราสูดเข้าไปเต็มปอดเลย
เออ แล้วนี่ของเขาเจ็ดสิบเก้าด้วยซ้ำนะเออนี่นะครับ
เออ ค่ะ
แล้วสถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพเมื่อวานนี้ภาพรวมก็หนักเลย ค่าฝุ่นเฉลี่ยทั่วกรุงเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดนะครับแล้วก็วัดออกมาเป็นสีเนี่ยก็มีพื้นที่เข้าขั้นระดับสีแดงจำนวน สามถึงสี่ เขตด้วยกันก็ไม่ว่าจะเป็นบางรักปทุมวันสาทรจตุจักรนี่แล้วคุณชัชชาติเนี่ยก็เปิดเผยว่าสาเหตุมาจากสภาพอากาศที่มันปิดอัตราการระบายอากาศต่ำแต่ถือว่าไม่รุนแรงเท่ากับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วครับเนื่องจากจำนวนเขตที่ขึ้นสีแดงเนี่ยมีแค่ สามถึงสี่ เขตซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่คาดการไว้ แล้วพูดถึงการแจ้งเตือนก็มีการใช้ Cell Broadcast นะครับนี่ส่งมาเหมือนกันเราสามคนได้เหมือนกัน
นี่อันนี้แหละที่ได้อะ
ที่ได้เนาะเมื่อวานนะเตือนค่าฝุ่นอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพสวมหน้ากากอนามัยและงดทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบทันทีแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนนะครับสวมหน้ากากป้องกัน PM สองจุดห้า ทุกครั้ง แล้วติดตามข้อมูลผ่านแอป บี เค เค Air บี เค เค อย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งเดี๋ยวได้เช็คล่าสุดให้คุณผู้ชมดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการ ก็ไม่ต่างกันคุณผู้ชมมันอยู่ติดอะเนาะ
อืม
PM สองจุดห้า ก็ลอยฟุ้งบดบังทัศนวิสัย
อืม
แล้วจากภาพมุมสูงเนี่ยจะเห็นว่า
เนี่ย ๆ ๆ
หอชมเมืองสมุทรปราการเนี่ยเห็นได้ลางๆเขาบอกซึ่งปกติมันจะเห็นชัดเจนใสแจ๋วอันนี้มองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้สถานีวัดอากาศบริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการก็วัดค่า PM สองจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอ่ะเยอะมากนะครับอยู่ในระดับสีแดงแล้วพื้นที่อื่นก็เกินมาตรฐานเช่นเดียวกัน ขยับไปดูที่อ่างทองหน่อยมี ทางทีมข่าวไปสำรวจมาแล้วก็มีแชร์นี่ฮะ บอกว่า PM2.5 ก็เพิ่มสูงฝุ่นปกคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะแล้วก็มีจุดหนึ่งเนี่ย แปดสิบสามจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่คือโรงพยาบาลอ่างทอง
โอ
ตะกี้
้
แล้วก็นี่
อันนี้อะไรวัดเหรอ
เออนะมองแทบไม่เห็น
มองไม่เห็นน่ะ
คือต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพและเตือนประชาชนสวมหน้ากากอนามัยเหมือนกันแล้วก็กลุ่มเปราะบางต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยก็ลองไปดูในส่วนของการมอนิเตอร์ค่าฝุ่นล่าสุดหน่อยแล้วกันนะครับที่น่าตกใจคุณผู้ชมนี่เราลองเข้าไปดูใน เอ คิว ไอ นะครับแบบเรียลไทม์
ค่ะ
ก็ ถึงกับเป็นสีม่วงแล้วอ่ะ
โอ้โฮสองร้อยสิบ
อยุธยาเหรอ
ก็ใกล้เราเลยเนาะ
อยุธยา เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็รองลงมาเป็นฉะเชิงเทรานครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการเห็นไหม
เออ ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นนทบุรีนะครับ ก็เป็นสีม่วงแล้วถึงกับสีม่วงอ่ะนี่นะฮะ
อืม สองร้อยสิบ
แล้วก็ในส่วนของกรุงเทพลองเข้าไปดูที่ Air บี เค เค ล่าสุดคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะแบบนี้เลยอ่ะแน่นๆแน่นๆเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
สีส้มนะครับ นะแล้วก็มีสีแดงอย่างของผมเนี่ยพอผมเปิด location ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ สีแดง
จี พี เอส อ่ะมันก็จะขึ้นหาหาจุดที่ผมอยู่
ค่ะ
ไอ้ตรงที่มัน pop up ขึ้นมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น
ของคุณเป็นสีอะไร
จตุจักรไงสีส้มข้างล่างไง
สีส้ม อืม
นี่นะฮะก็มีผลกระทบต่อสุขภาพวันนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับนะออก
ค่ะ
ค่ะ
ข้างนอกยังไงก็อาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ